<laughs> รู้จักแต่ดิฟโกเลยดิฟโกไม่รู้จัก
ดูซิได้อะไร ดูซินางให้อะไรคะเป็นแดนแดน สามนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนลูก ขอขออีกตัวนะ อืมเอาใหม่อืม เดี๋ยว มามาหยิบมา ครับไหมแม่ เก่งมากแป๊บหนึ่ง ดูดิให้อะไรคะวันนี้หนูให้อะไรคะ จิวดิวโอ้สวยนะคะนี่ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะขอสามตัวนะคะ มามาทางนี้มาทางนี้ มาอีกตัวหนึ่งนะ อืมยัง ให้แค่นั้นเหรอให้แค่สองตัวเหรอลูก มาอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเดียวให้แค่ให้แม่แค่สามให้แม่แค่สองตัวเหรอ พอเหรอแค่นั้นเหรอลูกแค่นั้นจริงเหรอ ไม่ให้ถึงสามตัวเหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไหนไหนดูสิให้อะไรนะ ไหนดูสิเอ๊ะตัวที่สามได้เลยนะ พอแล้วค่ะ ตัวที่สามได้ เดี๋ยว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  ตัวที่สามค่ะพี่น้อง